สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมา คุยถึงเรื่องไฟสามเฟสนะครับเผื่อจะจำเป็นสำหรับเพื่อนๆนะครับ เวลาซ่อมไฟ หรือว่าเฮ้ยสงสัยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงครับ อันนี้นะครับไฟที่เราเดินเข้าโรงงาน เข้าบ้านนะครับ มันจะมีทั้งหมดสี่เส้นนะครับ มันเป็นเส้นไหนบ้าง ส่วนมากนะครับ ส่วนมากเขาจะเอา neutral หรือใส่เอาสาย ground ไว้ข้างบนนะครับ ที่ผมเดินบางคนก็ไว้ข้างล่างนะครับ แต่อันนี้ผมเลือกไว้ข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ย ground neutral นะ ส่วนนี้เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามอย่างเงี้ยนะครับ เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเนี่ยเป็นไฟสามร้อยแปดสิบแต่ถ้าเกิดเราเฟสหนึ่งบวกกับ neutral บวกกับ ground เนี่ยจะได้สองร้อยยี่สิบเฟสสองบวกกับ ground ก็ได้สองร้อยยี่สิบเฟสสามบวกกับ ground ก็ได้สองร้อยยี่สิบนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับเวลาเดินเข้าบ้านนะครับ อันนี้ อ่าโอเคครับนี่ครับสำหรับเดินเข้าบ้านเรือนนะครับ อันนี้เป็นเสาไฟกันแล้วกันนะอันบนใช้ neutral N ย่อมาจากต้น L ย่อมาจาก line line หนึ่งลายสองลายสามเนี่ย แล้วเวลาเข้าบ้านเวลาบ้านที่ใช้ไฟสามเฟสอย่างเช่น บ้านผมมีแท่นกลึงมีเครื่องมือไฟฟ้าที่ที่ต้องการใช้ไฟสามร้อยแปดสิบ สามเฟสเนี่ยเราก็ต้องเดินแบบนี้เข้ามานะครับสามเฟสนะครับข้างบนเนี่ยเป็น line เป็น neutral นะครับ และส่วนหนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็น ไฟสามร้อยแปดสิบเข้ามาประมาณนี้นะครับ ครับอันนี้ มิเตอร์ที่หมู่บ้านเรานะครับ ก็จะมีไฟจากรัฐบาลเข้ามาที่มิเตอร์ แล้วก็จากมิเตอร์ออกมาที่เบรกเกอร์เบรกเกอร์มันไหม้นะครับ เราก็เปลี่ยนเบรกเกอร์นะในเบรกเกอร์นี่ก็ไม่ ไม่มี neutral นะครับ มีลายทั้งหมดเลยสามเส้น นะครับ ลายหนึ่งลายสองลายสามเราก็เปลี่ยนเบรกเกอร์แล้วเราก็เอาไปใช้ได้ครับ ในลายเข้ามิเตอร์เนี่ยก็จะมีลายจากรัฐบาลเข้ามานะครับ เข้า ลายหนึ่งลายสองลายสามนะครับ ส่วนลายเอาเราก็ต่อเข้ากับเบรกเกอร์ เบรกเกอร์นี่มัน ไหม้นะครับ <laughs> ใช้ไฟเยอะก็เลยเปลี่ยนตัวแอมป์ให้ให้เหมาะกับไฟที่เราใช้นะครับ อันนี้ตัวใหญ่ขึ้น ก็จะมีลายหนึ่งลายสองลายสามก็ไปใช้นะครับ ส่วน neutral เราก็ดึง ไปใช้นะครับ neutral เราก็มาไว้ที่นี่นะครับ ของเก่าไหม้กระจายเลยนะครับ ลักษณะนี้ <coughs> นะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่าเรื่อง ไฟสามเฟสให้ฟังเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ติดตามถ้า ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเรื่อยอันนี้เกี่ยวกับไฟสามเฟสนะเผื่อบางทีเป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยแหละครับ บางทีเเรา ไม่รู้กัน เราได้รู้กันครับ โอเคครับ